่หน้าที่แล้วมาปรากฏว่าเพลินไปลืมดูเวลาดีนะเทปไม่จบไปได้ก่อนมาว่ากันถึงเพิ่มพระร่วงพระร่วงพระลลอนะเระร่วงลุงโรดนี่เป็นอันว่ามังรายเนยะก็มาเกิดเป็นพระร่วงอีกตอนต่อไปนี่หน้ากลัวจะเป็นเรื่องโกหก แต่ท่านเล่าให้ฟังก็จะเล่าต่อไปแต่เรื่องเป็นจริงไม่ได้หรอกท่านบอกวันหนึ่งทรงเว่าวคว้าให้ว่าวขาดลอยไปติดอยู่ที่ยอดใาไส้ขางพรเจ้าตองโอที่เป็นเมืองขึ้นอยู่มันมันอยาไปไกลแกวสีสัจนาลายไปติดกั่ที่พมา่าแต่ความจริงคนจะไปเล่นแถวนั้นน่ะเล่นแถวามา เวลาที่จะเอาเว้าวก็เหยียบบ่าพระเจ้าตองโอเริ่มขึ้นไปไม่ถึงจึงได้เหยียบศีรษะพยาตองโอแล้วก็วข,ขึ้นไปเอาเว้าก็ไปเมืองขึ้นเวลากลางคืนได้ย่องแอบเข้าไปเข้าไปหาลูกสาวพญาตโอซะอีกเห็นไหมละ่ะเจ้าชู้ที่อย่างมันก็หมดเรื่องนี้นะเจ้าของเขาเองเขาโอเคจะว่ากันก็นไม่ถูก ของธรรมดาธรรมดาพระยาตรงอจูจในสาวไสใส่พานทองไว้ทั้นกลับมาถึงเมืองเปื่องเครื่องทรงออกแล้วจนันลงทรงน้ำที่แก่งหลวงหน้าเมืองถ้าไปที่ศรีสัจจนาลายหิงแก่งหลวงสั่งพระสั่งนะสั่งพระสุดพระสุดจะก,กุมารลูกชายบอาถ้าพ่อไม่กลับ ก็ให้แพ้ให้เป็นพิยาครองเมืองแทนพ่อเถิดท่านลงสงน้ำแล้วก็อันตรธานหายไปไม่ปรากฏในพุทธศักราชทำไมงั้นเนี่ยไม่ปรากฏกายท่านบอกว่าเวลานั้นเป็นพุทธักาชหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันกแปดร้อยก็ได้หกร้อยปีนะ เป็นอันว่าตายตายกันแล้วกันจบกันสันกทีทีนะจะมาเล่าเรื่องอะไรกันเนี่ยเป็นเที่ยวที่สามนะเพราะเที่ยวที่สามก็ไปนาบเป็นพระร่วงเป็นพระร่วงแล้วก็เลยเป็นพระหล่นอีกตอนนี้ก็บอกว่าสาวสไเนี่ยมันแหมมันเป็นไปไม่ได้ละมัง้ง สาวไสออกไปใส่ผ่านท้องใีไข่เขาจะเชื่อไอ้โจแต่ว่าเป็นวิชาการสมัยนั้นคำว่าสาวไสในที่นี้ก็อาจจะเป็นเป็นอะไรคำว่าคำว่าสาวไสในที่นี้มันก็อาจจะเป็นเป็นใครสักคนเนาะ อาจจะเป็นวิธีการนะเพะวิธีการเล่นกลเขามีอยู่สมัยว่าล้ำรานเขามีวิชาแบบแปลกถ้เาเป็นสาวไส้ก็ได้นะแล้วก็ต่อมาตอนนี้จบกันทีนะจบกันทีทีหนึ่งอันนี้มันเกิดกี่ครั้งแล้วล่ะ เกิดเป็นมังรายเกิดเป็นสมณณนอเกิดเป็นพระพระเจ้าพระเจ้าพรหมกดพระโลกก็เกิดกันสี่เกิดแล้วสิในแค่ระยะสองพันปีนี่มันสี่เกิดนะนะอ่าอาราสีเกิดนี่ท่านเล่าทึงการเกิดลูกๆที่รักเห็นไหมถ้าตัณหามันยังไม่หมดเพียงใดไอความอยากมันยังอยู่ ตัณหาคือความรักติดอยู่ในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมอรสอร่อยความโลภอยากจะรยอยากจะเป็นใหญ่ความบ้าอยากจะเมียอำนาจเหนือคนความหลังหลงตนคิดว่ามันจะไม่แก่ไม่ตายนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทั้งหมด จงอย่ามีความปรารถนาตามนั้นลืมมันเสียเรื่องขันห้ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราโลกลักถ้าเป็นเราจริงเป็นของเราจริงก็ดูตัวอย่างพระเจ้ามังรายพระเจ้ามังรายเวลานี้ไปเรียอะไรยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เรียราษนะค็จะเป็นเรียราช อยู่ที่ไหนไม่ทราบนี่เราที่นี่เราดูเว้แค่สมัยความเป็นไทยแล้วนอกจากสมัยความเป็นไทยท่านจะไปเกิดที่ไหนแล้วก็ไม่ทราบอา้าท่านว่าอย่างไงท่านปู่จะว่าอะไรากันอีกละ่ะท่านบอกว่าครั้งที่ห้าตายจากความเป็นพระร่วง แต่ความจริงตอนนั้นจะเล่าให้ฟังท่านปูทว่าอย่างนี้ว่าโบราณเ,เขามักจะพูดเลยความเป็นจริงไปแต่ความจริงไม่ได้สาวไส้ไม่ได้สาวคงและก็ไม่ได้ไปจมน้ําตายเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคนที่จะหายตัวได้สองคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธ สามคนเรียนรู้จบไตรเพศสี่คนที่มีอำนาจวาสนาปราบเมืองเพียงสองเมืองเพราะเมืองอื่นๆรู้เรื่องกัวมอำนาจวาสนาบารมีแล้ก็ห้าเวลาที่มาเกิดนี้ก็มีช้างพลายประกายแก้วคือช้างเผือกขาโผลนงานดำเขี้ยวงูเป็นคู่กัน ช้างก็มาจากผมคนประเภทนี้จะฆ่าไก่ง่ายๆนะมันฆ่าไม่ได้เป็นอันว่าด,ด้วยอำนาจวาสนาบารมีของท่านมากและท่านมาจากพรมบุญญาที่การมีอยู่จึงได้เจริญสมณธรรมทรงฌานสมาบัติ เมื่อกลับจากเมืองตังโอที่ว่าเหยียบบา่าเหยียบหัวพระเจ้าตังโอก็ไม่ทําอย่างนั้นคนที่เขามีมัญญาิเขาไม่มีประมาทจนขนาดนั้นเปะนั้นว่าวาไปติดข้าพยาตังโอก็รับอาสาให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บอามาให้ไม่ใช่ไปเหยียบบา่าเหยียบหัวเขามันเกินพอดีไอ้ยอดประสาทจะเหยียบบา่าก็ไม่ถึงเหยียบหัวมันก็ไม่ถึงจะขึ้นไปยังไง ถ้าเอามือเอื้อเยียบหัวถึงยอดประศาสตร์ก็สแสดงว่าตัวต้องสูงเท่าเปรตนี่เป็นอันว่าท่านปู่ท่านเล่าฟังตั้งแต่ตอนโน้นท่านเล่าแล้วท่านอธิบายว่าก,การเขียนประวัติศาสตร์นะมันจะเขียงกันเลยเถิดเลยทงไปเป็นอันว่าพราะรุ่งนี้มาจากพรหมแล้วก็พรหมมาเป็นช้างเป็นคนมีคนมีบารมีมาก เังนั้นเกิดมาชาติใดก็ขยายอานาจากรอยู่ตลอดเวลาตอนนนี้เกิดสี่ครั้งท่านบอกว่าวาระที่ห้าว่ากันย่อดีกว่าวาระที่ห้าก็มาเกิดเป็นพ่อขุนสีเมืองมานพ่อขุนสีเมืองมานนี่ตาประวัติศาสตร์เขาก็ไม่มี พ่อขุนสีเมืองมานี่ก็เป็นเครือเดียวกับพ่อขุนสีน้ํานําถมเป็นคนรุ่นรองกันนิดๆอยู่ติดๆกันนี่ก็เป็นคนดํบริที่จะคิดครอบครองคือว่าจะแก้กู้อํานาจจากไทยขอ,ของของขอมาเป็นไทยเกิดที่ไรนะเกิดที่ไรยุ่งทุกที พอนันไทยหลังจากคุณนมพระร่วงล่วงโรธแล้วพระร่วงพระลือสองพี่น้องนี่ตายแล้วบรรดาลูกๆกก็ไม่สามารถจะครองน่ายความเป็นไทยไปอกราชเลยให้ชายขอมขอมเวลานี้มันก็สิ้นชาติไปแล้วขอมนี่ไม่ใช่ขมเณนขมเณรที่จริงๆนี่มันมาจากอินเดียนะมันจะกึ่งประส่วนหนึ่งของอินเดีย มันไม่เคยเป็นเป็นตัวของมันเองเลยมันเป็นท่าคนโน้นท่ากันนี้เดี๋ยวก็ขึ้นกับโยนเดี๋ยวก็ขึ้นกับไทยดีไม่ดีมันขึ้นทั้งโยนทั้งไทย้านเราทรงตัวเป็นชาติเป็นสภาพวันนี้คาเห็นไม่ม,ไม,มีไม่มีสภาพไม่มีสภาพเือนตัวเองเลยขอมนั่นก็คือไม่ใช่คาเห็นแล้วนี่ชาติสลายไปแล้ว หน้าก็ยมาปนกับไทยเขาก็ไม่รู้ <c oughs> มันปนเปี้ยงกันไปเป็นอันว่าลูกไม่สามารถจะรักษาความเอกราชไว้ได้ของก็ยึดอำนาจไว้ตามเดิมมาตอนหลังนี่เป็นนั่งอยู่โน,น่นเป็นนอนอยู่เป็นพรมหกเจ็ดร้อยปีหกเจ็ดร้อยปีของของมนุษย์ทนไม่ไหว นั่งมองมองมองดูคนไทยบอกเออคนไทยนี่เราเหนื่อยเพื่อไทยมามากแต่วางมือไม่ได้วางมือที่ไรยุ่งทุกทีนี่ไม่ได้การต้องรีบจะระดนล,ลงมาสักทีแต่ความจริงมีดีมันนั่งเพลนินนั่งสมาธิหลับตาปีสบายคนที่เตือนก็คือใคร พระกาพรหมพระกาพรหมก็ย่องย่องเข้าไปบอกนี่พ่อเทวดาพ่อพรหมพ่อพรหมร่วงพ่อพรหมหล่นจะว่านั่งแงแกและแต่อยู่ทำไมจกลืมตาบางทีว่าคนไทยที่แกสร้างสรรค์ไว้เนะี่ะแกช่วยสร้างความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาว่าเวลานี้เอาอยู่แล้วเหลวแหลกอีกแล้ว ลงไปตามหน้าที่ในแต่ไหนฐานะที่ปรารถนาพระโพธิญาณพระโพธิญาณนี้ต้องต่อสู้กับความวามทุกให้ความสุขเก่ชนอื่นยวนนั่งทำหน้าแช่มชื่อนอย่างแบบนี้มันใช้ไม่ได้ไม่ใช่วิสัยของพระโพธิญาณแม่อง์นี้ก็เป็นพรหมช่างเตือนจริงๆถามว่าเป็นยังไงบอกดูที่ ไทยเป็นธาตขอมันแช่อำน,นาจเป็นธรรมมีความร้ายกาศหยาบหยาบครมากไอเออ,เอ,อแต่ผมองค์นั่นจะถามพผมร่วงพนะมร่วงแนละ้วผมหล่นแกก็ถามว่าจะให้ฉันไปคนเดียวหรือใครไปบ้างบอ,บอกจะส่งคนไปอีกไม่เป็นไรก็นี้จะต้องขยายนาจากไทยให้ถึงสิงคโปร์ ลายสุดแหลมไปเลยเอาการถนัดแต่ว่าจะส่งไปหลายคนหน่อยทางด้านเหนือจะส่งคนไปอีกไปสกัดด้านเหนือเขาไว้จะให้เขาสร้างความสามาคัคคีแต่ในตอนต้นนี้ท่านต้องไปเริ่มต้นไว้ก่อนแค่แต่ว่าถ้าเริ่มกันอีตอนนี้แล้วก็บัญญัติพังอีกไหมล่ะ ถ้ามันจะพังอีกก็ไม่ต้องไปเริ่มกันแล้วเลิกเริ่มที่ไรพังทุกทีเริ่มที่ไรพังทุกทีทไ,ทกทไปเริ่มมันทําไมปล่อยมันอย่าจะเป็นขี้คงอีข่าเขามันไม่รักชาติก็ช่างมันแต่บอกไม่เป็นไรจะเริ่มตอนนี้แล้วก็ไทยเป็นไทยตลอดไปจะมีบ้างกับขยโยขะเยกกโยกขยเยไอถึงขนาดพังเป็นท้ายเขาทั้งชาติอย่างนี้มันจะไม่มี ก็จะมีบ้างตามกฎของกรรมของสัตว์ที่มาเกิดแม่พ่อหมอดูนี่ก็เก่งไม่เช่งเนี่ยท่านปู่ท่านบอกให้ฟังนะนี่อย่านึกว่าหลวงพ่อรู้เองนะท่านปู่ท่านบอกให้ฟังบอกเอาแต่ยังงเอาก็เหาะริวร้วริวร้วริว้วริ้วแล้เข้าท้องแม่พับก็ให้ออกมาแล้วจะท้องแม่พอเริ่มเข้าท้องแม่อารวาด แสดงความอารวาดแม่แพ้ทองทำยังไงอยากจะกินเลือดขอมมาแล้วถ้าไม่ได้เลือดขอมมากินจะตายพ่อก็ขยโยกขยเยขยโยกขยเยกไปเจอขอมเสื้อเสื้อสาดเตะพับฟันคอปุ๊บตายลองเอาเลือดไปหน่อยดื่มมันทั้งเลือด,ดสด แม่ดื่มเลือดสดสดหน้าตาสดชื่นแจ่มใสยิ้มแยม้มผิวพรรณผ่ผองใสผิดปกติสวยขึ้นกว่าเดิมพ่อมองดูแม่โ้นเ<ม>ดีนถามว่าแม่นี่ถ้าฉันรู้ว่าเธอกินเลือดของแล้วมันสวยว่าเก่าสวยขึ้นฉันหาเลือดให้กินนานแล้วท่านแม่บอกว่าเวลาอื่นให้กินฉันไม่กินฉันเกลียดเลือดเจ้าค่ะ แต่อีตอนแพนท้องไอ้ลูกคนนี้ทำไมไม่อยากกินเลือดของก็ไม่รู้เป็นอันว่าสัญญลักษณ์หลังจะก,กินเลือดของหไยแล้วคนท้องแทนที่จะก,กลายเป็นคนอ่อนแอกลับเป็นคนที่เริ่มมีความเข็งแข็งแรงมีอาการเปลี่ยนจริยานิ่มนวลชดช้อยชดช้อยนิ่มนวลเป็นจริยาปกติ แต่ตอนหลังนี่ชดช้อยว่าก่าวพูดหวานหวานเคลือพูดดีปลูกสร้างความสามัคคีมีความแข็งแรงเหมือนผู้ชายฝึกวิชาการรบมันแสดแดงตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเริ่มอราว่าตั้งแต่อยู่ในท้องพอออกจากท้องแม่มารูปร่างหน้าตาสะสวยผิวพรรงาม แต่รู้สึกว่ามีจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดต้องคิดท่านบอกว่ามีไฟที่หัวคิ้วขวาไฟตัวนี้เป็นไฟสีแดงพ่อปแปลกใจเอามาดูให้โหนมาดูโหนบอกว่าได้เรื่องแล้วโหนก็แน่ว่าจับยามสีตา เขาจับยามสามตาสามตามันเดินไม่ถนัดเขจับมันสี่ตาดูไปดูมาบอกว่าเด็กคนนี้มีบุญญาธิการมากสาม,มารถจะสร้างสรรปูพื้นฐานรวมไทยได้ตลอดถึงแหลมมาลายูน่นโอ้โหโอ้พื้นฐานไม่ยักเอาเองฮะเนื้อต่อมาเวลาที่จะกนานนานนม ท่านพ่อก็นิมนต์พระมามีท่านบูเทเาอยู่สองท่าน,<ม>านอ้วนท่านหนึ่งผอมท่านหนึ่งดำดำทั้งคู่แต่คําว่าดำก็ไม่ใช่ดำปีผิวคล้ำไปหน่อยเพืเป็นนักสดองเมื่อถึงเวลาสวดมนต์สวดเสร็จพระอีเจ็ดองค์เขาสวดเสร็จหยุดพระอีสองสองหยุดแต่หลับตาปี พอลืมตาก็มาก็บอกว่าเด็กคนนี้มาจากพรมหวังจะมากโก้ชาติไทยจะมีสายชาติร่วมใจกันก็คือมีคนต่อไปเรียกคุณนสีน้าวนำถมจะเป็นคนปูพื้นฐานของไทยให้เป็นไทยตลอดการตลอดสมัยไทยจะไม่สลายตัวไป อดเด็กคนนี้สร้างไทยเป็นไทยเป็นเอกราชมานานแล้วเมื่อไทยถึงความย่อยยับก็มาเกิดเพื่อสร้างความเป็นไทยให้เป็นปรกแผ่นเมื่อตอนนี้เองนั่นแหละพอะลวงตาสององค์พยากร์เป็นคนที่มิเค้ามีความเคารพนับถือกันมากเอาดุสิของขวัญของกำนันเงินทองมากันหลังไหลเยอะแยะ,ยะร่ำรวย ่นแม่ท่านพ่อก็สร้างเป็นธนาคารขึ้นมาเป็นของส่วนกลางสร้างสรรพาวุธทำเป็นทุนในการฝึกทำเป็นทุนใน,นการศึกษาระเบียบทำเป็นทุนในการศึกษาวางแผนพ่อเริ่มงานก่อนพ่อเริ่มงานก่อนรวมคนรวมคนว่าไทยต้องเป็นไทยขอมมันก็คนไทยก็คน ในเมื่อคนต่อคนมันจะสู้กันมันจะแปลกอะไรถ้ามันวิเศษจริงมันก็อยู่ถ้ามันไม่วิเศษจริงมันก็ตายเราไทยกับขอมันต้องตายดึงข้างหนึ่งนี่พ่อกับน,นักเกรงไมนกันไปเจอลูกนักเกรงพ่อนักเกรงมันก็สนุก,กนใหญ่เป็นอันว่าพอโตขึ้นมาก็เป็นคู่หูกับคุณน้าวนำถม ถ้าคุณน้อมนำถมนี่เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวได้ดขาดมากรู้สึกว่าเป็นคนเอาจริงเอาจังแต่ว่าจริยาของท่านสวยจริยาดีมากแต่เป็นคนอ่อนช้อยแบ่งงานกันให้คุณน้อมนำถมเป็นคนอ่อนน้อมต่อขอมแต่พ่อสีเมืองมานี่ เป็นคนพูดดียืแย้มแจ่มใสถ้าขอมพูดไปชอบใจก็บอกว่านี่ไทยนะไทยก็คนนะคอมก็คนนะถ้าจะเอาอะไรกันก็เอากันแต่เพียงดีๆแต่ใช้อำนาจแบบนี้มันต้องใช้ดาบกันก่อน ถ้าแกยมไ่ยังไม่อยากเจ็บตัวยังไม่อยากตายแล้วกลับไปแล้วกลับพูดใหม่อย่าเอาจากคนที่เขากลัวแกนนท์ไปคุยกับท่านนาวนำถมนนท์คนนั้นน่ะเขาก้มหวยหแกได้ทุกอย่างฉันมาเกิดนี่ฉันไม่ได้มาเกิดแต่ตัวนะจะเอามือเอาเท้ามาด้วยนะแกจะนึกว่าแกเป็นนายฉัน ที่ฉันให้แกทําตามชอบใจอย่างนี้ฉันถือว่าเป็นไปตามประเพณีที่มันเป็นมาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นคอมมันก็คนไทยมันก็คนถ้าคอไทยฟันคอมฟันไทยคอขาดได้ไทยก็ฟันข้าคอมคอขาดได้ตอนนี้ขถอนยุคคอมยุคถอยกโกรธ ต่อมาก็มีลูกมีหลานเจ้าขอเมนท่าไม่ามาได้การเอาลูกหลานไปเป็นลูเคเขยเห็นท่าต้องแข็งเมืองเป็นอันว่าสมัยนั้นก็ฝึกปือบรรดาประชาชนทั้งหลายให้รู้จักในการรบรู้จักรักรู้จักรบรักหมายถึงความสามัคคีในชาติ <c oughs> ขึ้นเชื่อด้วยไายด้วยกันอย่ากโกงกันอย่ากุมเหงกันอย่าทำลายกันลิงกับฟันย่อมมีการกระทบกันได้ชั้นใดคนไทยเราถึงไม้ว่าจะโกรธกันบ้างก็ควรจะให้อภัยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายคนจะฝึกอาว,วุธแล้วหาแหล่งที่ก็มีทองที่ไหนทรัพยากรมีที่ไหนไปหาที่นั่น แล้วก็สอนวิธีทําทองนอกจากทองที่ขุดมาได้ก็ยังสร้างทองได้ด้วยตนเองก็มีความร่ำรวยขอมันเห็นรวยใครมันก็อยากจะได้ค้อยไทยทรงสวยมากกว่านั้นจริงได้เข้าไปสัมพันธ์ถามว่าจะเอามากกว่านั้นหรือว่าจะไม่เอาเลยไอเดียให้อยู่แล้วนี่ก็เป็นการเบียดเบียนกันมากเกินไปแล้ว ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็จะไม่ให้เลยขอมทำตาปริบๆเจอคนบ้าเขาขอมก็เลยบอกว่าถ้าให้ไม่ได้ก็ขอเท่าเดิมบอกขอเท่าเดิมจะให้แต่ว่าจะให้เป็นนานตลอดหรือไม่ตลอดไม่แน่อาจารย์เบอกอีตาเมืองมานี่รู้สิว่าแกจะบองบอง บอกได้ว่าอย่าใช้อำนาจให้มันมากเกินไปนะเราเป็นคนเหมือนกันการให้สวยนี้ก็รู้สึกว่าเป็นการเอาเปรียบมันเกินไปผืนอแผ่นดินผืนนี้ขอไม่ได้สร้างไว้นะโลกนี้ขอไม่ได้เป็นเจ้าโลกมาเอาดินมาถมให้เป็นโลกอย่าใช้อำนาจให้มันเกินไปที่ยอมอ่อนน้อมให้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณี ถ้าไม่รับประเพณีส่อย่างเดียวขอมจะไม่มีที่อยู่ความจริงเวลานั้นเราพร้อมรบเราพร้อมรบแต่เรายังไม่รบแต่ว่าเพราะพวกเราอายุมากไปแล้วให้ลูกให้หลานรบสั่งสอนลกูกหลานคือพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางเท่า ให้รับประเพณีนี้ไว้ต่อมาปรากฏว่าเมื่ออายุสามสิบปีเศษใกล้สี่สิบปีพัญญาคือแม่สีตายสีอะไรก็ไม่รู้นะสียาวไหมอ๋อท่านปู่บอกว่าแม่สีตายแม่สีไหนล่ะพันนวดีสีโสภาค อนวดีสีโสภาเธอตายมีเมียกี่คนอ๋อมีเมียมีเมียหลวงคนเดียวนะแต่มีเมียราชกี่คนอ่ะสามสิบพอแล้วมาเหนื่อยไตหางเอ้อลฮงปูทำไมมีมากงั้นล่ะ บอกเขาสมัครใจในะโทรจัดเรียงคิววยังไงร,ระวันนคนตะทิทามันก็ยนแย่หน่อยเป็นนันว่าต้องจัดหลีกกันดีหน่อยไม่งันตีกันตายอ๋อมทั้งได้มีลูกมากลูกมากหลานมากนะเป็นอันว่าแมพา่พันวดีสีโสภพากัญญาใหญ่ตายเอาบวชบวชหน้าไฟให้เมียก็เลยไม่สิกเลย พวกปรากฏเลยยี่สิบเก้าคนนี้สู้ไม่ไหวตอนนั้นก็จำใจจำกลืนยังไม่มันไม่ไหวแล้วถ้ามันเจ้าชูเนี่าะไม่รู้ตัวที่หลังที่ตัวไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องพักบวทตอนบวทนี้ก็มอบหน้าที่ให้เป็นพ่อคุณเนานำถมนำทีมฝ่ายครวาสฝ่ายพระก็ตั้งมหาวิทยาลัยการรบ การปกครองการเศษรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ทุกอย่างการคลังเป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาในวัดทั้งหมดคอยวัดต่างๆระเรการนักรบเก่าๆฝึกสอนวิชาการรบให้แก่เด็กวัดสอนวิชาการปกครองสอนชาการเศษรษฐกิจเศรษฐศาสตร์การคลัง สอนให้เด็กรู้จักความสามัคคีรักในธรรมประพฤติในธรรมท่านว่าไงอีกท่้นก็ว่าต่อไปหลังจากนั้น <c oughs> ท่านพระเมืองมันก็ออกทุด,ดงเอาทุด,ดงตั้งแต่เหนือยันคนครศสีธรรมราชเพราะว่าทราบอยู่ว่าคนไทยอยู่เกลรงกลัด ตลอดไปหมดเวลาทุดดงไปปักทุดดงก็เป็นคนเก่งมีกราถาคมเก่งขยายจะค้าก็ค่าขยายจะขายก็ขายขยายจะรวยอยากจะได้เมตตามหานิยมขย่ายจะได้หนังเหนียวคงพันชาตรีแคล้วคลาดมีทุกอย่างมีทุกอย่างเพื่อเป็นการล่อใจคนคนไทยชอบ มาทำบุญใส่บายกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆในเวลาเดียวกันก็ปลุกให้รู้จักว่าเราเป็นไทยนะเราเป็นไทยต้องรักความเป็นไทยต่อไปไทยต้องเป็นเอกราชไม่ตกจุดภายแต้มหน่จยของขอมให้ทุกคนพยายามกลมเกลียวมีความสามัคคีกันฝึกปลือการรบคอ้ แล้วก็ฝึกปรือการสร้างสรร์คประเทศให้มันมีเรียกว่าให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจทำ <c oughs> มาหากินได้เก็บหอมรอมริบเอาทรัพ์กัาไว้ถ้าสงครามมันเกิดจะต้องจับจ่ายใช้สอยมากจะไม่ลำบากในการบริโภ,คบ,ภคบริโภคบริโภคนี่พระทวดงสมัยนั้นนี่น่ากลัวจะไม่ใช่พระ <c oughs> อย่างนี้เขาว่าเดินดงแล้วไม่ใช่ทุดงพอไปถึงชุมพรก็ได้เจ็กผ้อมคนหนึ่งเป็นกําลังใหญ่จนกระทั่งเดินไปถึงนครศรีธรรมราชแล้วเดินด้วยไปจนทั่งถึงสิงคโปร์ทุดงกันเป็นแรมปีไม่ใช่ทุดงแรมเดินเขาเรียกว่าเดินดง เปน็นอันว่ากลับย้อนถอยหลังกลับเข้ามาอีกทีก็ปรากฏว่าคนไทยดีขึ้นมากนี่แล้วต่อมางานจากคราวนั้นหลังจากนั้นมาก็ส่งหน้าที่ให้พ่อคุณบางกลางเท่ากับพ่อคุณผาเมืองเมื่อกลับมาแล้วบอกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมือได้เปน็นอันว่าเรื่องราวของน้านำถม คือว่าพ่อขุนมังรายกลับมาเกิดเป็นคนในวาระที่ห้าในคราวนี้เมื่อเสร็จจากกิจในการสร้างสรรค์ความสามัคคีจากความเป็นไทยนารยะเดียวกันก็ไปอยู่ที่วัดต้นจันทร์เจริญสมถกรมาารมฐานวิปัสนากรมาารมฐานแล้วก็ตายตายแล้วก็ไปไหนตายแล้วก็กลับไปอยู่ที่พรหมโลก นี่เป็นอนุว่าหมดวาระทันทีก็เกิดต,ต,ตายแบบนี้มันไม่เป็นเรื่องโลักรักมองดูเวลามันจะเลยเอยู่แล้ววันนี้ก็ต้องขอลาก่อนถ้ฟังกันวันหน้าต่อไปขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลตรงมีไดลูกหลานทุกคนสวัสดี